พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถผ่อนประมาณ ห้าพัน หรือ หกพัน อยู่นะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยน้องพามาดูสาขา สอง นะผม มีรถให้เลือกมากกว่า สี่สิบ คันนะ บอกเลยรถทุกคันที่ผมเราคัดแต่รถเกรด เอ มาขายนะผมเป็นรถปลดว่างจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ สนใจรถคันไหนผมสามารถแคปหรือว่าทักหาน้องได้เลยครับผม อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา สอง เหมือนเดิมนะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆ รถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผม วันนี้น้องพามาดูรถที่สาขา สอง นะ มีให้ดูประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะผม เรามาเริ่มจากคันแรกก่อนนะผม คันแรกเป็นรถอึดถึกทนนะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะผม กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับผม และเป็นรถปลดว่างจากหน่วยงานนะผม ข้อดีของเขานะ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะครับ คันนี้ได้ไฟคู่หน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะ ตัวเล็บเป็นสีบรอนซ์เงินนะผม มาพร้อมกับทะเบียน เก้าห้าแปดศูนย์ นะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน หรือ หกพัน นะ ไม่ควรพลาดเลยนะผม กับ Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ กระจกข้างแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย คันนี้ได้มาเป็นล้อกระทะนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะ คันที่สองนะผมเป็น บอกเลยว่า พี่ๆท่านใดกำลังตามหา Mazda สอง อยู่นะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยกับ Mazda สอง ซีดาน คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะผม เป็น รถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้ได้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีดำเงาๆนะ ผมมาพร้อมกับทะเบียน เจ็ดสี่ เก้าหก นะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหาหรือมองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยผมน้องบอกเลยว่าออปชั่นจัดมาเต็มนะคันนี้นะ ได้มาเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถกลมๆไม่มีรอยบุบรอยระยิ้ม กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาด้วยเรียบร้อยเลย แล้วก็ล้อแม็กนะ บอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็นล้อแม็กสีดำนะ ผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะคันนี้ บอกเลยว่าสวยๆนะผมเหลี่ยมสันตัวรถกลมๆโคมไฟของเขาไม่มีรอยแตก ร้าวนะผม พี่พี่ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยกับ Mazda สอง ซีดานนะผมได้เป็นสีขาวมุกหายากนะ หรือว่าอยากได้ Toyota Altis นะผมน้องก็มีนะ คันนี้เป็น Toyota Altis New หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า แล้วผมเปิดราคาที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน นะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะ คันนี้ด้านในเป็นสีเบจนะ ผมได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะ ผมได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะนี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยน้องบอกเลยว่า ใช้งานกันแบบเหลือๆแน่นอน ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daytime running light มาให้โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะผม กระจังหน้าของเขาได้เป็นสีดำเงาๆนะมาพร้อมกับทะเบียน เจ็ดหนึ่งสองสี่ นะ ทะเบียนสวยๆนะผมพี่ๆที่ได้กำลังตามหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยกับ Vios Mazda หรือว่า Toyota Altis นะครับผม หรือว่านี่คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม กับ Toyota Yaris Ativ นะคันนี้น้องบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสี เทาฟ้านะครับคันนี้ คันนี้ได้เป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสีเทาออกสีน้ำเงินนะผมกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับผมคันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำนะ แล้วก็ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี มาเรียบร้อยเลย มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะกระจังหน้าของเขาไปได้เป็นสีดำเงาๆนะผมมาพร้อมกับทะเบียน เก้า สามแปดหก นะ ทะเบียนสวยๆนะผมพี่ๆท่านใดกำลังตามหาหรือมองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะผมโคมไฟของเขานะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ และล้อแม็กเขาบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสี two-tone นะผมนี่ ล้อแม็กนะได้เป็นสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะ ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะ กระจกข้างแบบปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย แล้วคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็ม คันนี้นะผมเป็นรถปี ยี่สิบสอง นะกับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านใดตาม ตามหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลย หรือว่าอยากได้แฮชแบ็กห้าประตูน้องก็มีกับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคันนี้ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย นะผมได้เป็นรถปี ยี่สิบสอง แล้วไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน ไมล์โคตรน้อยพี่กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย เหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าและมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะได้มาเป็นอ่าล้อแม็กแบบปัดหน้าเงาเรียบร้อยเลยโคมไฟของเขานะครับผมได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะครับ กระจังหน้าของเขานะได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับทะเบียน แปดหกศูนย์หก นะ กระจังหน้าของเขาได้เป็นแบบอ่าลายรังผึ้งนะนี่ เหลี่ยมสันตัวละคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะพี่ๆท่านใดกำลังตามหา อ่า รถสีดำอยู่นะไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยแฮชแบ็กห้าประตูนะผมปี ยี่สิบสอง นะนี่คันนี้โคตรใหม่พี่คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยกับทะเบียน เจ็ดสี่สองสี่ นะผมไฟด้านหน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยเลย กับ Yaris New หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบสาม คันนี้ไม่แค่ หมื่นเก้าพัน นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะผม กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะ ผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่ได้มาเป็นอ่าล้อแม็กแบบปัดหน้าเงานะ บอกเลยว่าโอ้โหคันนี้หน้าโคตรหล่อพี่ ตัวนี้เป็น New ตัวใหม่เลยนะครับผมเป็นโฉมใหม่มาแล้วนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม หน้าของเขาเป็นเหมือนฉลามหัวค้อนนะนี่ โคตรสวยพี่คันนี้น้องบอกเลยครับผม หรือว่า Honda เราก็มีนะกับ Honda City คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะ กับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะผมกระจกข้างดับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว คันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless push start มีมาให้พร้อมนะ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า นิ้วได้มาเป็น ล้อแม็กแบบปัดหน้าเงานะครับผม แล้วก็โคมไฟของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะนี่ กระจังหน้าของเขานะผม เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะ โลโก้อ่าฮอนด้าใหญ่ๆแบบนี้เลยเขาก็ทะเบียน สี่สามแปดเจ็ด นะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหาหรือมองหาอยู่หรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ สามารถทักหาน้องได้เลย เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะผมสามารถเข้ามาดูรถหรือว่าทดลองขับกันได้นะผมที่สาขาเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ ไม่มีวันหยุดนะครับ Toyota Altis นะบอกเลยว่าขายดีที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วครับผมกับ New Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะผม นี่เหลี่ยมตัดตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะ แล้วคันนี้ได้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยเลยคันนี้บอกเลยโคตรสวยพี่ เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานนะผมข้อดีของเขานะเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอน มือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะนี่ตัด ตัดสีตัวรถนะผมทำให้ดูสปอร์ตหรือว่าดูหรูหรามากขึ้นนะครับ หรือว่านี่พี่พี่ท่านใดกำลังอยากได้รถ อาร์ติกสีขาวนะน้องก็มีกับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตคันนี้เปิดราคาที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับผมคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะ ไมล์น้อยมากพี่ ส่วนมากของเรานะผมจะเป็นรถปลดว่างจากหน่วยงานหมดเลยนะผม ข้อดีของเขานะเข้าสู่ทุก หนึ่งหมื่น โล และเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ กระจกข้างเขาเป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะ ด้านในคุมโทนนะเป็นสีดำนะคันนี้น้องบอกเลยได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะผม แล้วก็ล้อแม็กโคตรสวยพี่ ล้อแม็กของเขาเป็นแบบปัดหน้าเงานะคันนี้ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยรัดมากับยางปียี่สิบสี่ยางปีโคตรใหม่พี่ หรือว่านี่ Vios หนึ่งจุดห้า มิดสีดำที่พี่ท่านกำลังตามหาอยู่นะกับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะผม หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับผม ไมล์โคตรน้อยพี่ ได้เป็นรถปลดว่างจากหน่วยงานนะผมไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยเลย มีไฟ daytime running light มาให้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะผมมาพร้อมกับทะเบียน สามสี่หนึ่งศูนย์ นะ พี่ๆท่านตามหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลย คันนี้โคตรสวยพี่ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจำนวนนะผมใช้เงินออกรถศูนย์บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะ หรือว่าพี่ๆท่านใดเครดิตดีนะผมสามารถเป็นเจ้าของได้ทั้งโชว์รูมเลยนะครับผมนี่เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะกระจกข้างแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะผมด้านในของคันนี้นะคุมโทนเป็นสีดำนะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วย และมีกล้องถอยมาให้นะคันนี้ หรือว่าสายครอบครัวนะผมก็ไม่ควรพลาดนะครับ Toyota Sienna หนึ่งจุดห้า จี เนี่ยผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะเปิดราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย นะผมนี่ โคมไฟหน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยแล้วก็มีไฟ daytime running light มาให้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับทะเบียน แปดสองสี่หก นะ ทะเบียนสวยๆเลย นี่ดู บอกเลยโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีขาวมุกหายากนะกระจกข้างแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อย และคันนี้นะผมได้ตรวจรถให้มาละ อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะผมเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเช็คระบบไฟนะครับผมแล้วก็มีการตรวจรถให้นะทั้งคันนะจากบริษัทนอกนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดก็คือตรวจให้ทั้งคันเลย แล้วก็จะมีใบการันตีให้นะผมว่าได้กี่ดาวกี่ดาวนะ แต่ปกติรถที่เรานำเข้ามา ห้า ดาวอยู่แล้วครับผม เรากล้าการันตีเรากล้ารับประกันเลยนะ น้องบอกเลยแล้วมีรถให้ดูอีก โคตรเยอะพี่อีกประมาณเกือบ ยี่สิบ คันนะ ที่น้องยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะนี่ อาร์ติก บอกเลยเป็นรถที่ขายดีที่สุดนะครับผมในบริษัทเพชรยนต์นะพี่ๆท่านใดกำลังตามหาหรืออยากได้รถสวยๆสักคันนะครับผมน้องแวะเข้ามาหาน้องได้นะผมเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะไม่มีวันหยุดข้าราชการนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะ เข้ามาลอง ดูนะผมไม่ซื้อไม่ว่านะครับผมลองเข้ามาดูกันก่อนหรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับกันได้นะนี่ มีทุกสีพี่ๆทั้งรถตู้รถกระบะฟอร์จูนงฟอร์จูเนอร์หรือว่ามิวอง MU-X เราก็มีนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะ สามารถเข้ามาชม หรือว่าดูรถตัวจริงได้เลย วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ